สวัสดีครับผม มื้อนี้ลาบไก่ครับ แบบบ้านๆเลย สูตรอุดรนะครับบ่แม่นสูตรมั่วเนี่ย อันดับแรกเฮาไก่มันมีมันเท่าไหร่เนาะครับไก่ตี ก็ตำ กระเทียมใส่หน่อยครับ น้ำมันจังหน่อย ล้วนเครื่องในกันครับอันนี้หนังกับหนังครับ บางคนเพิ่นก็สิเอาไปหนังไป ต้มนะครับ นี่เฮา สูตรนี้เฮาต้องคั่วครับ เอาแบบว่าบ่แม่นคั่วครับผัด ให้หอมนะครับ นี่ใส่ลงไปครับ แบบเอาเนื้อต้มน้ำคั่นก็ได้นะครับ คันผู้ใดมักแต่ว่าสูตรนี้ เด็ดครับแซ่บ ไว้ทุกครับ อันนี้เขาคั่วไปน้ำใส่เกลือไปพร้อมนะครับเด้อ ใส่เกลือไง ครับหลังจากเขา ร่วน หนังเครื่องในแล้ว เขาก็ใส่เนื้อลงไปครับเนื้อ ทุบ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  ใช้ตัวเดียวนะครับนี่ ใช้จีครับ วางไว้ก่อนครับ
ตอนนี้เขาต้องตัด
เหตุผลที่เฮาล้วนเครื่องในพวกตับพวกนี้ก่อนเพราะว่าสุกยากกว่ากันครับ
อย่าสั่นเป็น
เกือบเต็มหม้อแล้วครับกันปรุงแล้วนี่ใส่หัวหอมแล้วนี่โอ้ยผมว่า แค่เต็มแล้วเนาะเอาใส่เกลืออีกรอบครับ ที่เขานี่เนื้อ
พี่นั่นเกลือนะครับ
ฮะ
เกลือนะ
เกลือดิ
อ๋อ
ก็ใส่เกลือเนาะ
นึกว่าชูรส
มันเลยยางชูรสใส่ตอนปรุงนู่น อันนี้รวนเนื้อเขาต้องใส่เกลือ มันจะได้เข้าเนื้อไปด้วย ดับไปก่อน ครับตอนนี้เราก็เลย ทำการปรุงนะครับเด้อ เราชิมมันยังไงกันครับ ยังพันนี้นัวเขาก็เติมเกลือครับบ่เน้นน้ำปลาหลายไปไหน อุ้ยหาเว้ย มันใส่สิบ่ได้ใส่น้ำปลาแล้วมั้งครับนี่ แต่มันหลายอยู่ดอกครับ คนให้มันเย็นเล็กน้อยครับตายห้วยๆอยู่ครับเห็นบ่ล่ะ ฮ้อน เดี๋ยวซิมอีกครับเข้มบ่ ไม่จานครับเติมมะนาวครับมัน ใส่ไปก่อนครับ2 หน่วย ตามด้วย แป้งนัวเยอะ หน่อยครับใส่หลายแซ่บหลายคนว่า ตามด้วยพริกป่นครับ ตัวเอง จัดเลย เพราะมันหลายนะครับ เกือบเต็มหม้อเลยนะ ข้าวคั่วที่หลังครับมันโคเล่ก่อน ได้กินหอม แล้วครับ บ่ได้ซื้อหอมสะระแหน่นะสะระแหน่นะหอมดี เอาครับซิมน้ำหน่อย เปรี้ยวง่ายครับ สามหน่วยเลย พอดี เติมปลานิดนึงครับ โอเค พริกอีกหน่อยครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ แก้มเอาเนาะลูกโดดบ่ โอ้ข้าวคั่วเฮาส่งที่หน่อยๆ ใส่พอมันหอมๆก็พอ พอ เอา ว่ามันได้แล้วใส่ต้นหอมไปเลยก็เรียกทีเดียว โอ้ต้นหอมอย่างนั้นเนาะโอมบ้าบ่ หอมหน่อยอยู่ครับ ลาบไก่นะครับบ่แม่นลาบหอมมันจังซั่นล่ะ <laughs> เอาว่า บ่นัวหัวม่วนกันไปซั่นครับ ห่างหายไปกันโดนครับ ยากโควิดเนาะโอ้ไก่พันธุ์ตายโดดออกก็มีครับ เอาหอมนะครับโอ้ใส่ข้าวคั่วไปทั้งคักเลยบัดนี้ ชิมยังไง ชิมน้ำครับกระลำตอน ปากเหนียว เอาครับในที่แล้วครับบัดนี้ เบิ่งครับให้ตากล้องชิม เป็นไส
แซ่บครับนี่ครับ
แซ่บโอ้อีหลีบ่เอา ครับให้ น้องโอมชิมเชียร์ครับ ได้ ปิดคลิปครับผมเป็นไงโอม
แซ่บครับ แซ่บครับ
ผ่านบ่เฮาผ่านโอเค
ผ่านครับ
ไปพอกันคลิปหน้าเนาะ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ